สวัสดีครับ คลิปนี้มาอัปเดตวิธีแก้ไขกันสั้นๆ กับปัญหาสำคัญที่เพื่อนๆหลายคนพบว่า หลังจากที่อัปเดตเป็น iOS 15 ตัวเต็มเรียบร้อยแล้ว คุณสมบัติ Live Text ในการดึงข้อความจากภาพจากกล้องมาเป็นข้อความตัวอักษรให้ใช้งานได้ง่ายๆ ซึ่งเพื่อนๆที่สนใจสามารถดูวิธีการใช้งานได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ หลายๆคนที่อัปเดต iOS 15 เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่สามารถใช้งานคุณสมบัติ Live Text ได้สำหรับสาเหตุแรกเราต้องมาดูกันก่อนครับว่าเพื่อนๆใช้ iPhone รุ่นไหน เพราะ Live Text รองรับบน iPhone ที่ใช้ชิป เอ สิบสอง Bionic ขึ้นไป นั่นคือตั้งแต่ iPhone เท็น เอส ขึ้นไป หรือบน iPad ก็จะเป็น iPad Air สองพันสิบเก้า ขึ้นไป iPad สองพันยี่สิบ ขึ้นไป iPad Pro สองพันยี่สิบ ขึ้นไป และ iPad mini ห้า ขึ้นไปครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เครื่องในรุ่นที่รองรับแล้ว แต่พบว่ายังไม่สามารถใช้งานได้ แสดงว่าสวิตช์การทำงานถูกปิดเอาไว้ต้องไปเปิดก่อนครับ วิธีเปิดทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะทั่วไป ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไป แตะภาษาและภูมิภาค แล้วแตะเปิดสวิตช์ข้อความในภาพ ในข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะเปิดใช้ เพียงเท่านี้คุณสมบัติ Live Text ก็พร้อมให้ใช้งานแล้วครับ เพื่อนๆที่เจอปัญหานี้ไม่สามารถใช้งานได้ ให้ตรวจสอบเครื่องในรุ่นที่รองรับ ถ้ารองรับก็ไปเปิดสวิตช์แล้วใช้งานได้ทันทีเลยครับ ขอให้สนุกกับการใช้งาน iOS 15 นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ